ครับงวดก่อนออก 09 งวดที่2ออก 79 ครับนี่ครับ ตรงๆครับ ครับ ในหลักกิโลก็ยังอยู่
อืม
คู่หนึ่งนะครับ
อ่า
อยู่คู่หนึ่งแต่ผม
ในหลักกิโล
ไม่อยากปล่อยในหลักกิโลผมจะปล่อย ในบ้านเก่าของยายที่ยายเน้นให้นะครับงวดนี้
อืม
นะครับ เลขที่ผ่านมานี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับตายาคร
ครับสวัสดีครับ
สวัส
ับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีค่
นะครับ
อาจารย์ยา
ะ
ครับ
ลุงยา
ลุงยาหลักกิโลนะครับ
หลักกิโลเฮียนนะครับ หลักกิโลเราวันนี้เริ่มเข้าแล้วเนาะ
ครับ ครับเข้าแล้วครับ
เริ่มเข้ามา2 งวดติดแล้ว
ครับ
ที่หลักกิโล
งวด งวดก่อนนู้นก็09
ค่ะ
09
09
0990เนาะ
งวดล่าสุดก็
ครับ
ล่าสุดก็79
79 ค่ะ
79ตรงๆ
หลักกิโลเข้าตรงๆเลย
ครับ งวดก่อนนั้นผมไม่ได้ปล่อยเนาะงวดหนึ่ง
อืมครับ
51ครับเข้าเหมือนกัน
โอ้ ก่อน
เออเนาะ
ครับเข้า 51แล้วก็09
09 ก็เข้า51
79
ครับ
ครับ งวดนี้ ตายายให้เน้น ตัว อยู่ที่บ้านตายายนะครับบ้านเก่า
อืม
นะครับ
บ้านเก่า
ยายบอกแล้วบ้านเก่าของยายงวด
บ้านเก่า
ศาลหลังเก่าใช่ไหม
นี้ ครับศาลหลังเก่า
ศาลหลังเก่าของ
นะครับ
ตาจัน
แต่ในหลักกิโลก็ยังอยู่ คู่หนึ่งนะครับ อยู่คู่หนึ่งแต่ผม
ในหลักกิโล
ไม่อยากปล่อยในหลักกิโลผมจะปล่อย ในบ้านเก่าของยายที่ยายเน้นให้นะครับงวดนี้
อืม
นะครับ เลขที่ผ่านมานี่ถ้าจันยามีเงินมีทองเหมือนเขาเดี๋ยวจันยาจะได้เงินแสนเงินล้านเหมือนเขาเลย
อืม
แต่จันยาไม่มีเงิน มากมายนะครับได้น้อยได้ไม่เยอะ
จันยา จันยาทำไมไปขายวัวซื้อเลย
โอ้ขายไม่ได้ช่วงนี้อู้มันควายมันถูกเกิน
ขายวัวซื้อเลยเนาะ ฮะ
<laughs>
เสียดายวัวเสียดายควายนะครับ
งวด เอางวดนี้ขายวัวสักตัวหนึ่งซื้อเลย
ขายหรอก เอาเลี้ยง
เออ
ถึงมืดแบบนี้แหละ
<laughs> โอ
นะค้รับงวดนี้
งวดนี้เป็นไงให้พี่น้องได้มั่นใจ
ครับ มั่นใจครับผมยังมั่นใจอยู่นะครับ นะครับ
ตายาย เข้าฝันบอก
ครับเข้าฝันบอ
แกบอกว่าไงตา
กว่าเน้นที่ศาลเก่าบ้านยาย
เน้นที่ศาล
ศาลเก่า
เด้อ
เก่า
บ้านตานะ
ศาลหลังเก่า
บ้านตา
บ้านหลังเก่า
อืม
ครับ
โน่นนะครับทุกคนนู่นบ้านหลังเก่าอยู่นู่นนู่น
เน้นที่ศาลเก่า
ครับแต่แกอยากขึ้นอยู่บ้านนั้นแหละตาจัน
นู่นหลังเก่าอยู่นู่น ฮะโอ้
อยากอยู่บ้านนั้น
แกจะอยู่หลังเก่า
ครับหลังเก่า
เอา
เสียดายบ้านเก่าแกว่า
อืม
ครับ
แกจะอยู่หลังเก่าของแก
อยากอยู่หลังเก่า
ครับหลังเก่า
คนโบราณเนาะ
คนโบราณอยากอยู่บ้านไม้
ฮะ
อยากอยู่บ้านไม้
อยากอยู่บ้านไม้
เราอยู่บ้านไม้
ครับบ้านไม้ แต่ผมไม่มีงบที่ว่าจะซื้อกระดานทำฐานอะไรฐาน
ที่เขาทุบบ่
อืม
ครับ
ที่โดนทุบพัง
หลังเก่าที่โดนทุบบ่
ครับทุกพัง เฮ็ดจังไดหลานเพิ่นว่าสิได้บ้านเก่าอยู่
อืม
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะหลานบ่มีว่าสิ
จะซ่อมบ่
งวดนี้
โอ้ลมแรง
ซ่อม
ลุงยาจะซ่อมไปซ่อมศาลหลังเก่าให้
หลังเก่า
ตาจันบ่
ครับแต่จัน
อืม
ทำอะไรท
ทำฐาน
ำขาขึ้นเนาะ
ขาขึ้น ทำเหมือนเตียงแหละแต่เอาตัวนี้วางบน ครับ
ทำฐาน
ฐาน นะครับ
แล้วก็เอาศาลขึ้นไปตั้ง
ครับท่านมาตั้ง
ครับ
อืมครับ
มันเป็นบ้านเลขที่ของแกเนาะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
ก็ออกบ่อยเหมือนกันเลยเนาะ
ออกบ่อย
บ้านเลขที่ศาลหลังเก่านะ
ปกติแต่ก่อนเลขที่เคยออก79แล้วจะมาเลยครับ
จะมา
75 75มา 75
ตัวเลขในศาลหลังเก่าเลย
หลังเก่าครับหลังเก่า
อืม
ผมว่ามั่นใจบ้านหลังเก่าเหมือนกันเลยวันนี้ที่ความฝัน
ครับ
ครับ
บ้านหลังเก่า
บ้านหลังเก่านี่บ้านเลขที่
35 75
75
35/75
ครับ
แต่หลังใหม่นี่คือ
หลังไม้นี้
18
เนี่ย 18
18
บ้านเลขที่จะไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกัน ตาอยากอยู่ที่บ้านอยากอยู่บ้านผู้เดียว
อืม
บ้านนี้ให้ยายมี่กับตาซีบ่ว่า
โอ้ตาจันอยากไปอยู่หลังเดิมหลัง
ส่วนตาจันอยากอยู่หลังเดิมหลังเก่า
หลังเดิม
เก่า
ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นความฝันบ่
ความฝัน
ค่ะเป็นความฝันนะคะ
ความฝัน ของ
ครับ
ตายาเนาะ
ให้ถือก่อนเต้ตาว่าสิได้
ทำฐาน
คืออุปกรณ์
ทำฐาน
ทำฐาน
คือ5 บาท 10 บาท
บ้านหลังเก่าให้เนาะ
มันไม่ได้ทำนี่ตายา
ไม่ได้ทำแล้ว
ค่ะ
มันต้องขายวัว
ครับ
มันต้องขายวัวแล้ว
สักตัวหนึ่งซื้อ
<laughs> เลี้ยงวัวเยอะ
ขายวัวตัวหนึ่งซื้อเลยมันถึงจะได้ทำ
เออ
ได้ถูกสองสามงวดก็ได้แล้วตาเอ้ย
ศาลขึ้น
อ่า
FC บ่ให้ได้บ่เนาะคันถือมาเนาะ
อ๋อ FC ถูกเขาก็จะช่วยแหละครับ
นั่นแหละ
ถ้า อยากจะทำฐานให้ใหม่เนาะ
ครับ ตัวเลขนี้มีที่มาที่ไปตรงมาที่มาที่ไป
ทำ อ๋อ
ครั้งแรกฝันแล้วฝันปั๊บ อ้าวมันถูกบ้านเลขที่นี้จริงๆด้วยนี่
อืม
บ้านศาลจริง
ครับ
ๆว่าโอ้เลขจะมา
บ้านเลข
ลมแรงด้วยนะ
ศาลเก่าเอง
ลมแรง
บ้านเลขที่ 35/75
ลมแรง
ครับ
ตายาจับตัวนี้ใช่ไหม
ตามนี้
เอา
ครับตัวนี้แหละ
ก็เลยเอาตามบ้านเลขที่เลยเนาะ
เอาอันไหน
มาตามเลขที่เลยครับนี่
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
เอาตัวนี้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยครับ
357
357
โอ้ตัด
35 57 73อ้าว มีลุ้น357นะครับเป็นเลขที่ศาล
ตาจันตาเซ
ตาจันหลังเก่าหลังเดิม
ค่ะ
ครับหลังเก่าหลังเดิม
ที่เคยโดนทุบลงไปเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่เคยโดนทุบพังเสียหาย
ครับ
แต่ว่าตาจันยังอยากอยู่หลังเดิม
หลังเดิม หลังเก่าอยากอยู่หลังไม้
ครับจะอยู่หลังไม้หลังเก่าหลังเดิม
ครับ
ลุงยาก็เลย จับ357นี่มาเป็น3ตัวเลย
ครับจับ 3ตัวเลย
แล้วก็ ตัดออกมาจาก357ก็ได้35 57แล้วก็
7
73หรือว่า37ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ
ไม่เยอะหรอกครับ
อ่ะ
ชอบตัวใดเนาะตายา
ไม่เยอะไม่เยอะ
งวดวันที่ 1
ชอบตัวใดเนาะ
หางเดียว
กุมภาพันธ์ 2568หางเดียวเน้นๆ
หางเดียวครับ หางเดียว
หางเดียวหางเดียวเท่านั้นเอง
57ครับหางเดียว
57 อ๋อ
57
57ครับหางเดียว
หางเดียว
ครับ
57
ชอบ57
เม็ดเดียวหางเดียว 57เนาะ
ครับ เม็ดเดียว
อ่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านเลขที่
ครับ
มาไปดู
หลังเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปเห็นลุงยาบอกว่าอาจารย์ยาบอกว่ามีตัวเลขที่เหลืออยู่หลักกิโลอีกตัวหนึ่ง
ตัวเลข น่าจะออก
ที่น่าจะยังเหลืออยู่อยากให้ชี้ให้ก่อนที่จะไปดูบ้านเลขที่เนาะ
เดี๋ยวให้ตายามาชี้นั่นเนาะ ว่าจะเป็นตัวไหน
ครับ
ครับ
อ่ะครับ อ่ะ
มันบ่ไปใส่เลยครับ
มันไม่ไปไหนอยู่ตรงไหนครับ
นี่นี่ครับนี่ครับนี่
ฮะ
โอ้ยังอยู่ใน4ตัว
นี่ครับนี่
มันไม่
ที่ออก
นี่ครับ
ไปใส่
นี่ครับนี่นี่นี่
อยู่ตลอดนี่เนาะ
ตัวไหนครับมันไปใส่
ครับนี่นี่
ตัวไหน
29
นี่ครับนี่นี่
29
92 92 29
ครับนี่ ครับนี่ตัวนี้แหละ
09ออกแล้ว
ครับ
79ออกแล้ว
ออกแล้วยังตัวนี้ครับนี่
ยัง
29
ครับ
29เอา
29
แต่อันนี้ไม่ได้เขียนให้เด้
ครับ
29
อ
ไม่ได้
27
FC
เขียนให้นะครับ
ครับ
ใครจะเอาไปตามก็ตามนะ
ใครจะเอาตามก็ลองดู
ครับ
29 27อยู่ในนี้เลย
29 92
29 2
ครับ
27ก็ได้เนาะ
ครับ
แล้วฝั่งนั้นล่ะ
20 น่ะ
ตรงนี้
อ่ะ
ฝั่งนั้นเป็นไง
ไม่ครับ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเวลาจะออกใช่ไหมฝั่งนั้นน่ะ
ครับ
เวลาจะออก
ต้องออกฝั่งนี้ให้หมดก่อนใช่ไหม
หมดก่อน
อ๋อฝั่งนี้ออกหมดแล้วเนาะฝั่งนี้
20
ก็ออกหมดแล้ว
27
หมดแล้ว
เหลือฝั่งนี้ที่นี่
29
นี่ไหนฝั่งไหน
เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนี้
นี่
ไหนฝั่งไหนคะ
เดี๋ยวถ่ายให้ FC ดูเผื่อเขาชอบเนาะ
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่มี 18กับ
ลุงยาว่าฝั่งนี้ยังไม่ถึงเวลาจะออก
นี่ 27มันก็มีอยู่ใน4ตัวอยู่แล้ว
มี
ไปหลัก
ครับ
ไม่แน่แหละอาจจะมา 27ก็ได้เนาะ
สารหลังเดิม ไม่แน่อาจจะมา27
นี่ ไม่แน่มันจะมาตัวนี้ก็ได้ครับนี่
ครับ
ไม่แน่ ครับ
ไปเบิง
จับสลับกันเอาเด้อทุกคน
ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิงศาลหลังเก่าเนาะ
ครับ
นี่สารหลังเก่าหลังเดิม
ค่ะเนาะ
แต่ที่บอกว่าเหลืออยู่ก็คือตัวเลข4ตัวนี่เหลืออยู่
ครับ
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านเลขที่ศาลนะครับนี่
นี่
นี่ครับนี่
ตายาฝันเห็นศาลหลังนี้นะครับ
นี่ครับนี่นี่
นี่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เก่านะครับของตาโอ้นี่เจ้าของเขาอยู่ครับนี่ เจ้าของเขา นอนเบิงศพอยู่หมดนี้ยังไม่ไปครับนี่
ตาจัน
เจ้าของตายังนอนอยู่นั่นบ่
ครับ ครับนี่นอนอยู่ครับ
35/75
ครับ
นี่แหละครับ
ครับ
บ้านเลขที่หลังเก่านะคะ
เป็นที่มาของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568เด้อพี่น้อง
หลายดอกนั่นครับนั่น 3575ไม่เยอะหรอกครับนั่น
ครับเป็นแนวทางนะครับ
ครับ
73ตอนนั้นเองน้อยๆ
นี่แหละ 35/75
ครับ
อาจารย์ยาเลยจับตัวนี้มาแค่นี้
แค่นี้เลยครับ ไม่เยอะ
357หรือ375เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามี 5 2ตัวก็375
375 357ผมจับให้357
อ๋อจับให้357เลย
ครับ
ครับ
357
ไปเราดึกแล้วล่ำลา
อ่ะ เดี๋ยว ดูตัวเลขอีกทีก่อนจะล่ำลา
ว่าต้อง เดี๋ยว
ครับ
ตาจันจะนอนแล้ว
เดี๋ยวตาจันจะนอนละ
ลุกขึ้นนิดนึงลุกขึ้นนิดนึง
ครับ โอเคเนาะ
โอเค แค
ครับ
อ่ะก็
ปเลยแคปเลยแคป
เป็นแนวทางเนาะค่ะ
คงจะ
เป็นแนวทาง
เลย
ล่ำลากันไปเนาะ
ครับผม
ครับ
เราก็มาถ่ายทำดึกหน่อย
ครับ
มารบกวนอาจารย์ยานิดนึง
วันนี้ ไม่รบกวนแล้วครับ
ครับผม อืม
ธรรมดายังไม่นอนหรอกครับ
อ๋อครับผม
ครับ
อ่ะ
โอเคครับผมอ่ะ
อา ลม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็แรง
สุดท้าย
ครับ
ผมอาจารย์ยาครับ
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ยานะครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับลมแรงด้วยนะครับล่ำลากันไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เฮงๆด้วยๆปังๆ
อือฮึ
สวัสดีครับ
ครับ